อะไรขึ้นสังคม
อยากเป็นที่พัก หิวใจ มันทำยังไงอ่ะ
หัวลิแอดเป็นที่พักฮาริ้วใจ
เป็นที่พัก
พฤษภาคมไข่เจียวหรอ
กูเปิดเพลงด้วยดีกว่าป่ะ
ซูชิไข่หวานหรอ
ซูชิ
ภาพไม่น่าต่างจากเอลซ่า ไข่เจียวกี่บาท
ไม่ใช่ใคร
หมูไม่เด้งแต่หมีเนยเด้ง อยากเป็นที่พักฮิวใจ ทำชีสทำไม
ไม่ใช่ชีสมีเนยคุณดู
ลีโอ ทุเรียนไข่หวานชีส หน่อไม้ดอง
โคตรน่ารักอ่ะครับ
หมีเนยบูเลงนอง
มีเนย
ทำซูชิหรือหมีเนยครับ หมีเนยหรือน้ำตาลปีบ โอ้โห แค่ขึ้นก็ทอดไข่และ
ไม่ใช่นกกระพือปี
ซูชินี้หมีเนยหรือปีกผึ้ง หมีเนยออกแดดนาน จุ่มแป้งทอดเลยไหมคะ
ไม่
คำละ10แน่เลย
ขับละ
ใครสอนทำน้ำมันพืชหกใส่ในไมน์คราฟต์คะ คืนนี้กูฝันร้านเน่ต่อเหมือนนักบอลคนหนึ่งเลยครับ
โอ้ บอลอะไรอ่ะ
โรนัลดินโญ่
โลนาดินอยู่
หมีเนยไหลหลุดกล้วยหอมหรอคะ
กล้วยหอม
ทำไมมันเหมือนจูดี้ผมเลยวะ
ครับ
กล้วยไข่ไข่หวาน หมีเนยทะเลน้ำจืด ฮีนใจหรือเฮลมี
ไอ้เหี้ยน่ากลัวว่ะ
ผีสาวปากฉีก แครอทติดจมูกน้องค่ะพี่
มีเนย
หลวงพี่วัดไหนอาเยี่ย หมีเนยหรือเทเลทับบี้ เทเลทับบี้น่ารักมากค่ะ บิณฑบาตที่ไหนค่ะ หลวงพี่เนยหมีเนยเคยเค็ม ทำไมหมีเหมือนพระใส่ชุดกันฝน จังหวะนี้หมีเนยก็หินใจไม่ได้ เนย
นมัสการค่ะหลวงเจ๊หมีเนย
เลือกมาครับน้องเนยจะบวชกี่พรรษาคะ เซเว่นเลิกจ้าง หมีเนยตกงานเพราะชายคนนี้สกุชชี่ร้านไหนอุบาทนะ เหมือนฟองน้ำล้างจาน